ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Ekka นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ ฟังก์ชันในรถ Hrv อีก อันหนึ่งแล้วกันที่ดีงามมากๆครับทุกคนครับผมผมจะ พูดถึง Auto brake hold นะครับผมหลายๆคนก็คงจะ รู้กันอยู่แล้วแหละว่า brake hold มันคืออะไรนะครับผมปุ่มคือถ้าเป็นรถสมัยเก่าๆนะครับมันมันมันก็จะมีเขาเรียกว่าเบรกมือใช่ไหม นะครับผมมันก็จะมีเบรกมือเฮ้ยดึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมก็มาจากรถสมัยเก่าๆนะครับผม ปลื้มมากๆสำหรับ Auto brake hold คันนี้หลายๆค่ายก็เริ่มนำมาใช้แล้วเหมือนกันนะครับผมอันนี้ Auto brake hold ก็คือมันมีหน้าที่ทำอะไรเนี่ยครับผมเมื่อ สมมุติว่า ผมขอ อธิบายนิดนิดนึงนะครับทุกคนนะคือ Auto brake hold เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราขับรถเกียร์ออโต้แล้วกันนะเราก็ขับเกียร์ D ไปใช่ไหมเวลาเราจอดรถติดไฟแดงเนี่ยใช่ไหมแล้วเราอยู่ในเกียร์ D เนี่ย เรา ก็ต้องเข้าไปเข้าเกียร์ N หรือว่าไปเข้าเกียร์ P ก่อนใช่ไหมหรือแล้วว่าถ้าเราจะห้ามเบรกมือเนี่ยเราก็ต้องเป็นแบบกดปุ่มเองใช่ไหมเป็นกดปุ่ม brake hold เองแต่สำหรับเจ้า Honda Hrv eHev คันนี้เนี่ย ชอบประทับใจมากคือคือว่าเราเข้าเกียร์ D อยู่แล้ววิ่งรถ ไปถึงสี่แยกแล้วเราติดไฟแดงเนี่ยมันจะดึงเบรกมือขึ้นให้เองเจ๋งไหมเจ๋งนะนั่นคือปุ่ม Auto brake hold อันนี้ เป็นประโยชน์มากๆนะครับผมแต่ว่าบางคนก็ในช่วงการกลับรถหรือว่าจังหวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะบางคนไม่ชอบก็ปิดได้ไม่ซีเรียสอะไรแต่สำหรับตัวผมอะผมชอบนะไปว่าสมมุติว่า จอดติดจอดติดไฟแดงอยู่มันก็จะแบบว่าดึงเบรกมือขึ้นให้ประมาณอย่างนั้น auto brake hold นะแล้วพอเราเห็นไฟเขียวเราจะไปปุ๊บเราแค่แตะคันเร่ง ปุ๊บมันก็ไปได้เลยเอออันนี้ดีงามผมผมผมชอบผมชอบวิธีการใช้ เอ่อ auto brake hold ของ Honda Hrv นะครับผมนี่ครับผมถ้าสังเกตดูนะ ตรงนี้จะยังไม่มีสัญลักษณ์อะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ ปุ่ม Auto brake hold มันอยู่ตรงนี้เนี่ยครับทุกคน ถ้าปุ่มเนี้ยคือ คือ brake hold เฉยๆ คือ parking ก็คือแบบว่าถ้าถ้าเราดึงเนี่ย เนี่ยก็คือ จะมีไฟติดไฟสีแดงจะติดนะครับผมก็คือ เบรกมือนะครับผมเบรกเบรกมือทำงานถ้าเรากดลง อ่าเราต้องต้องเหยียบเบรกก่อนปึ๊บ อ่ะกดลง ก็ปลดก็ปลดเบรกมือนะครับผมไฟไฟสีแดงก็ไม่ติดนะครับผมฟังก์ชันนี้มีอยู่ในรถปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมแต่นี่ครับผม brake hold ตรงนี้ครับกดปุ๊บ ปุ๊บ นี่อ่าเดี๋ยวต้องเหยียบเบรกก่อนครับ อ๋อไม่ได้เนี่ยกดกด brake hold ไม่ได้ครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยครับ มันฟ้องว่าต้องรัดเข็มขัดก่อนนะครับผมนะเฮ้ยเจ๋งว่ะนี่ นี่นี่เพิ่งรู้เลยเนี่ยเลยนะทุกคนเดี๋ยวขอรัดเข็มขัดสักครู่นึงครับ อ่าโอเค รัดเข็มขัดแล้วนะครับผม อ่ะ ลองกดดู ไม่ต้องเหยียบเบรกดูสิ นี่ครับผม brake hold เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ ผมกดปุ่มนี้นะครับผม Auto brake hold นะครับผม อ่ะ กดปุ๊บ นี่ครับ brake hold ทำงานนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ มีสัญลักษณ์นี้อยู่ครับ นะ แล้วก็ต่อไปนี้ถ้าจอดรถติดไฟแดงเข้าเกียร์ D อยู่ มันก็จะใส่เบรกมือให้อัตโนมัตินะครับผม เมื่อรถเคลื่อนที่ไปเราก็เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ไปเราก็แตะคันเร่ง แล้วก็มันก็ไปต่อได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีงามมาก เจ๋งครับผม